แฟนฟังน้องพี่ มหรสพถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทย แล้วก็งานบุญงานประเพณีที่สำคัญของคนไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เวลาที่เราจัดงานบุญงานประเพณีงานวัฒนธรรมที่สำคัญ ก็มักจะมีมหรสพมาให้เราได้ไปร่วมสนุกไปร่วมชมกันนะครับ ถือว่าเป็นการสมโภชงานนะครับ แต่ว่าในห่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประกาศให้งดการจัดกิจกรรมมหรสพไม่ว่าจะเป็นหมอลำลิเกลำตัด โนราหนังตะลุงแล้วก็อื่นๆนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ศิลปินพื้นบ้านเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะครับ ก็มีการปรับตัวนะครับ หลายคนก็ไปเลือกใช้กลุ่มปิดใน Facebook ขายบัตรออนไลน์ แล้วก็เป็นการรับชมแบบ New Normal ครับ คือการรับชมผ่านไลฟ์สดทาง Facebook ก็ปรับตัวกันไปนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับทางสบคก็ได้มีการประกาศให้สามารถจัดแสดงมหรสพได้แล้วครับ แต่ว่ามีหลักเกณฑ์อยู่นิดนึงครับ โดยหากจัดการแสดงมหรสพในอาคารโรงละครหรือว่าโรงมหรสพนะครับจะต้องจัดให้มีจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็อุปกรณ์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเปิด และก็หลังปิดให้บริการ มีจุดบริการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์งดจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม นักแสดงและก็พนักงานทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ และควรตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี ATK ทุกสัปดาห์นะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือตลอดระยะเวลาการทำงาน รวมทั้งจัดพื้นที่ไม่ให้แออัดโดยควบคุมผู้ชมหรือร่วมกิจกรรมไม่เกิน 50% ของพื้นที่จัดงาน ซื้อบัตรก็ต้องซื้อออนไลน์ และรักษาระยะห่าง 1 เมตร มีจุดบริการทำรายการด้วยตนเองและสแกน QR Code ไทยชนะ ส่วนแนวทางปฏิบัติการแสดงมหรสพประเภทนอกอาคารนั้นก็มีข้อกำหนดเช่นเดียวกับการแสดงมหรสพประเภทในอาคาร แต่มีข้อกำหนดเพิ่มเติมครับก็ได้แก่การควบคุมจำนวนพนักงานและบุคลากรที่เกี่ยวกับการแสดงให้เหมาะสม โดยทีมงานหน้าฉากมีการรวมกลุ่มได้ไม่เกิน 20 คนตามความเหมาะสมของพื้นที่ และทุกแผนกรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 50 คนนะครับ แม้ว่าจะมีการอนุญาตให้จัดมหรสพได้นะครับ แต่ว่าทุกคนก็จะต้องปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เขาได้กำหนดมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเว้นระยะห่าง การที่เจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานทุกคน นักแสดงทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนแบบครบโดสนะครับ ที่สำคัญการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกัน ฉากเรื่องของการกอดจูบลูบคลำเนี่ยบอกว่าตอนนี้งดไปก่อน แม้ว่ามันจะสนุกสนานถูกใจผู้ชม แต่ก็ต้องอดใจไว้ก่อน ต้องเปลี่ยนเป็นการแสดงแบบ New Normal นะครับ ทุกอาชีพก็ต้องเปลี่ยนเช่นเดียวกัน ต้องปรับเปลี่ยนกันไป ค่อยๆทำกันไป อยู่กับมันให้ได้อย่างเข้าใจสถานการณ์โควิด -19 นะครับ